สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า อะไรที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 5 deck เลือกตามตัวเลขที่คุณชอบได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่หมายเลข 9 นะคะ ใน topic ที่ว่า อะไรที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งนะคะ เรามาดูกัน ถ้าคุณกำลังแข่ง หรือไม่ได้แข่งอะไรกับใคร คนอื่นเขามองว่าคุณมีอะไรดีกว่าคู่แข่งนะคะสิ่งที่คุณอยู่เหนือคู่แข่งนะคะ ก็คือการที่คุณเป็นคนที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ หรือการที่คุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองให้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ คุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจัง มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วถ้าคิดจะทำอะไรจะต้องทำให้ได้ ต้องทำให้สำเร็จ ทำให้เสร็จนะคะ เป็นคนที่ ทำแล้ว มุ่งมั่น ทำจนหามรุ่งหามค่ำนะคะทำหนักมากๆนะคะไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วคุณก็เป็นคนที่สามารถที่จะ จัดการทุกสิ่งได้บริหารจัดการดีแล้วก็โชคช่วยคุณด้วยคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีกำลังใจดี นะ คุณอาจจะมี คนรักหรือคนที่คุณรัก คนที่คุณมีความรู้สึกดีๆด้วย ให้กำลังใจคุณอยู่ตลอดเวลาเลย คุณก็เลยมีกำลังใจดีพร้อมที่จะ ต่อสู้ กับคู่แข่ง ของคุณนะคะ เมื่อใจดีแล้วทำอะไรมันก็จะสำเร็จไปหมดนะคะ แต่ในบางขณะนะคุณอาจจะ สู้มาก จนรู้สึกว่ามันท้อมันเครียดมันเหนื่อยมันล้า นะคะ แต่เมื่อได้น้ำทิพย์ชโลมใจจากคนรักคุณก็ ไปต่อได้ นะเหมือนมีคนอยู่ข้างๆคุณแล้วทำให้คุณอบอุ่นมั่นใจมากยิ่งขึ้น นะคะ ทำให้คุณสามารถที่จะ ก้าวไปข้างหน้าได้อย่าง มีความรู้สึกมั่นคงมากๆนี่คือสิ่งที่ คุณ อยู่เหนือคู่แข่งนะคะคุณสามารถจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ทุกสิ่งอย่างแล้วก็เป็นคนที่ ชอบศึกษาหาความรู้ในสิ่งนั้นๆในสิ่งที่คุณจะทำน่ะ ศึกษาอย่างถ่องแท้เลยทีเดียวนะคะ ศึกษาแบบเอาเป็นเอาตายถ้าวิจัยได้ก็จะวิจัยนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่รู้ซึ้งรู้ลึกรู้จริงจนสามารถที่จะบอกสอนคนอื่นในเรื่องนั้นๆได้เลยนะคะ ยิ่งเราให้คนอื่น ให้ความรู้นะคะมันยิ่งทำให้เราเนี่ยแน่นขึ้นความรู้ของคุณมันยิ่งจะแน่นขึ้น นะ เมื่อคุณให้คนอื่นแล้วคุณได้รับมาแบบไม่รู้ตัว นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณ อยู่เหนือคู่แข่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่มีความ ชัดเจน ชัดเจนในตัวเองชัดเจนต่อ จุดมุ่งหมาย ชัดเจนต่อ สิ่งที่จะทำการวางแผนในอนาคตมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน มีการมองการไกล แล้วก็มีการจัดกระทำในทุกสิ่งอย่าง นะคะไม่ได้ทำแบบ ลอยๆ ไม่ได้หลักลอย ไม่ได้ทำไปมั่วๆสุ่มๆไปนะคะแต่คุณมีหลักการของคุณแล้วคุณก็ เพียรพยายามคุณทำมันอย่างเต็มที่สุดความสามารถนะคะ โดยมีคนที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่ นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งนะคะ คุณที่เลือกไพ่หมายเลข9ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่หมายเลข7นะคะ ใน topic ที่ว่า อะไรที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งนะคะ มาดูกันนะคะว่าคุณมีดีอะไร ที่คู่แข่งนั้นจะต้องยอมนะคะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูงมากๆนะคะ เฉพาะทางที่คุณทำอาจจะเกี่ยวในเรื่องของการต่างประเทศได้นะคะ คุณอยู่ในระดับหัวหน้านะ อยู่ในระดับเจ้านายผู้บริหาร ในระดับสั่งการนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งก็คือ คุณสามารถจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้นะ หรือคุณมีพัฒนาการแบบไม่หยุดยั้งนะคะ คุณไปของคุณเรื่อยๆนะ ไปของคุณเรื่อยๆจนมันสำเร็จ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะในความสำเร็จนั้น แต่ก็สำเร็จแน่ๆนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่มีอุดมการณ์สูงมากๆด้วยนะ อะไรที่มันไม่ชัดเจนสำหรับคุณ คุณจะต้องทำให้มันเกิดความชัดเจน การทำให้เกิดความชัดเจนนั้นมันอาจจะต้องไปไฟกับคนอื่นก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีการขัดแย้งกับคนอื่นนะ แต่คุณไม่กลัวนะ คุณไม่กลัวที่จะ ถ้าขัดแย้งแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรคุณไม่กลัว เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความชัดเจนนะ อะไรที่มันอึมครึม อะไรที่มันไม่กระจ่างไม่ชัดเจนเนี่ยไม่ได้นะคะ คุณจะต้อง เห็น คุณจะต้องให้มัน มีความชัดเจนมันถึงจะไปต่อได้ ถึงจะคิดออกว่าอะไรควรจะทำต่อไปในอนาคต นั้นคนอื่นก็ แย้งคุณเหมือนกันนะคะ นั้นโดยเฉพาะคู่แข่งเนี่ยเพราะว่าคุณเป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถมากเลยทีเดียว พรรคพวกนะคนของคุณก็เยอะนะคะ คนที่นิยมชมชอบคุณนะเยอะแยะมากมาย นะแล้วก็พร้อมที่จะ ไปด้วยกับคุณนะคะมีคนเยอะแยะมากมายที่พร้อมที่จะลง เรือลำเดียวไปกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ค่อนข้างจะดุเลยทีเดียวนะคะอาจจะไม่ค่อย จะยิ้มจะแย้มสักเท่าไหร่หน้าตาก็จะ เฉยๆนะคะ จนว่าบางคนเขามองคุณไม่ออกนะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ สนุกสนานก็ได้ถ้าอยากจะสนุกสนานอยากจะมีอารมณ์ ปาร์ตี้เฮฮา กับเพื่อนกับฝูงคุณก็ทำได้นะแต่ส่วนมากคุณจะเน้นไปทางเรื่องงานนะคะเอาจริงเอาจังเรื่องงานดังนั้นคู่แข่งเขาก็รู้สึกแหยงคุณนะเพราะคุณเป็นคนเอาจริงเอาจัง นะแล้วก็เป็นคนที่ ทำอย่างไม่ลดละทำอย่างไม่หยุดหย่อน ทำไปเรื่อยๆ ทำเป็นประจำสม่ำเสมอมีความละเอียดรอบคอบประณีตในสิ่งที่ทำ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามคุณไม่สนใจสนใจแต่ว่าจะต้องทำนะคะ ในที่สุดความสำเร็จมันจะมาสู่คุณนั่นคือคู่แข่งเขา รู้สึกว่าคุณมีความอึดนั่นเองนะคะมีความอึดฮึดมากๆนะคะนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งนะคะ คุณที่เลือกไพ่หมายเลข7ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะ ใน topic ที่ว่า อะไร ที่ทำให้คุณ อยู่เหนือคู่แข่ง นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า มันมีสิ่งใด มันมีอะไรดีอยู่ในตัวคุณ ที่คู่แข่งเขา สู้ไม่ได้ นะคะ นะคะคุณที่เลือกไพ่หมายเลข2คุณเป็นคนที่ ทำไมคุณถึงอยู่เหนือคู่แข่ง ก็คือคุณเป็นคนที่ มีพรสวรรค์นะคะในสิ่งนั้นๆ ในสิ่งที่คุณทำแล้วก็ เป็นคนที่มีเสน่ห์ นะแค่เสน่ห์คำเดียวเนี่ยกินขาดนะคะอยู่เหนือคู่แข่ง มากๆคำว่ามีเสน่ห์นั้นมันทำให้ คุณทำอะไรก็ อยากจะมีคนเข้าใกล้อยากจะมีคนช่วยเหลือมันเป็นอะไรที่ดึงดูดคนอื่น เมื่อคนอื่นนิยมชมชอบในตัวคุณเนี่ยคุณทำอะไรมันก็สำเร็จ ได้แบบง่ายๆนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะคิดว่ามันไม่ง่ายนะในชีวิตนะคุณบอกว่าไม่เห็นมีอะไรง่ายเลย นะในชีวิตแต่อย่างน้อยมันก็คือง่ายกว่าคู่แข่งของคุณนั่นเองนะการที่คุณจะทำอะไรไปเนี่ยเพราะว่า คนอื่นเนี่ยเขาหลงเสน่ห์คุณ ดังนั้นเขาก็ มีอะไรเขาก็อยากจะช่วยอยากจะยื่นมือนะเพราะว่า เห็นคุณแล้วก็ เจริญหูเจริญตาฟังคำพูดของคุณก็หลงไหล ได้ปลื้มไปเลยทีเดียวนะคะ ทำไมคุณถึงอยู่เหนือคู่แข่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณเป็นคนที่ล้มแล้วลุก เป็นคนที่มีสปิริต นะถึงแม้ว่า สิ่งที่คุณ มุ่งหวังน่ะมันไม่ได้อย่างที่คุณคิด แต่คุณก็สามารถที่จะไป เริ่มต้นใหม่ได้นะคะนี่คือการมีสปิริตของคุณ ล้มแล้วลุก แล้วคุณก็เป็นคนขยัน เป็นคนที่ทำงานหนักนะคะทำงานหนักทำงานมีหน้าที่รับผิดชอบมากมาย หลายสิ่ง คุณเป็นคนที่ใช้เครื่องมือสื่อสาร ทางออนไลน์เนี่ย ได้เก่งนะคะนี่คือสิ่งที่คุณ อยู่เหนือคู่แข่ง แล้วก็เป็นคนที่ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ช่าง ถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็คือเหมือนกับคนที่ช่างซักช่างถามช่างสงสัยใคร่รู้ถ้าคุณโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ การอยากจะรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นทำให้คุณ มักจะไปศึกษาหาความรู้นะคะอาจจะศึกษาทางโลกออนไลน์ก็ได้นะคะด้วยความเป็นคนที่สนใจใคร่รู้ของคุณเนี่ยมันทำให้ คุณอยู่เหนือคู่แข่งด้วยเหมือนกันเมื่อข้อมูลอยู่ในมือเยอะๆเนี่ยมันสามารถจะนำไปจัดกระทำอะไรก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ อย่างที่บอกว่ามีสปิริตนะล้มแล้วลุกนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ ที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณนะ ในช่วงเวลาที่มันกระทันหันเนี่ย คุณตั้งตัวได้เร็วนะคะกลับมา ยืนขึ้นได้อย่างรวดเร็ว นะคะเพราะว่า คุณเป็นคนที่ ไม่ย่อท้อ นะเป็นคนถ้าได้จับงานอะไรถ้าได้ทำอะไรแล้วคุณเต็มที่นะคะเต็มที่มากๆเลย เป็นคนมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังดังนั้น มันก็เลยเป็นคุณสมบัติที่ดีนะคะทำให้อยู่เหนือคู่แข่ง นั่นเองนะคะ คุณที่เลือกไพ่หมายเลข2ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะ ใน topic ที่ว่า อะไร ที่ทำให้คุณ อยู่เหนือคู่แข่ง นะคะ มาดูกันนะคะว่า คุณ เป็นคนที่มีดีอะไร ทำไมคู่แข่งเขาถึงต้อง ยอมคุณเลยทีเดียวในเรื่องนี้นะคะ มาดูกัน นะคะคุณที่เลือกไพ่หมายเลข1อะไรที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่ง ก็คือคุณเป็นคนชอบเรียนรู้นะคะ ชอบที่จะเรียนรู้ชอบที่จะ ขวนขวายหาความรู้ เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตสูงด้วยนะคะ การเรียนรู้ของคุณนั้นมันมาจากการเรียนรู้ จากความผิดพลาด ล้มเหลวในชีวิตของคุณด้วย นะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ในด้านที่มันแย่ๆนะ แล้วจิตใจของคุณเนี่ย มันน่านับถือนะคะนั่นหมายความว่า เมื่อผจญกับเหตุการณ์เลวร้าย จิตใจของคุณไม่ได้หดหู่ไปด้วยนะ คุณสามารถที่จะฟื้น จิตใจของคุณ ขึ้นมาได้ให้ อยู่ในระดับที่ดีถึงดีมากได้เลยทีเดียวนะคะ ในทุกคนมันจะต้องเจอกับอะไรที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เจออะไรที่มัน ร้ายๆที่มัน บางทีเราก็รับไม่ได้นะมันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งนั้นมันจะนำความเครียดความวิตกกังวล ความ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ความรู้สึก ไร้ที่พึ่งนะคะ ความรู้สึกที่เงียบเหงาว้าเหว่วังเวง แต่คุณสามารถจะฉุดตัวเองขึ้นมา มันอาจจะมาจากเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตสูงนั่นเอง นะคุณอาจจะเคย ติดบ่วงในเรื่องนี้มา หลายครั้งหรือว่ามาเป็นระยะเวลา ยาวนานพอสมควร มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณสามารถที่จะ ใช้ความทุกข์นี้เนี่ย มาเป็น สิ่งอะไรที่จะทำให้คุณเจริญไปข้างหน้าได้ นั่นก็คือพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนั่นเองนะคะคุณจะไม่จ่อมจมอยู่กับความทุกข์นั้น มันผ่านแล้วก็ให้มันผ่านเลยไปคุณคิดเช่นนั้นนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีความ จริงจัง นะจริงจังจะต้อง ชัดเจนมั่นคงในชีวิตของคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณเป็นคนที่ ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะดังนั้นเป็นคนที่มีความ รักตัวเองนะคะ จะนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต นะสิ่งอะไรที่แย่ๆรับมามากพอแล้วไม่อยากจะรับอีกแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ คนอื่นนิยมชมชอบในตัวคุณเพราะว่าเป็นคนที่สนุกสนาน ร่าเริงเฮฮา อยู่ใกล้ๆแล้วมีความสุขนะมีแต่รอยยิ้ม ในยามที่คุณทุกข์ บางคนเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าคุณทุกข์ เพราะว่า คุณมีแต่สร้างความสุขให้กับคนอื่นจนคนอื่นบางทีเขา ลืมไปเลยนะว่าคุณก็ต้องมีความทุกข์เหมือนกันนะ ดังนั้นคุณอาจจะ ความทุกข์ของคุณนะอยู่ข้างในไม่ได้แสดงออกมาให้ใครเห็น นะคะ มันถูกปิดเก็บไว้มิดอยู่ข้างใน สิ่งที่คุณเป็นเนี่ยมันเลยทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่ง คู่แข่งจะไม่มีวันรู้เลยว่าคุณกำลังท้อแท้กำลังสิ้นหวังกำลังประสบอะไรอยู่ เขาจะเห็นแต่ความสุขของคุณเห็นแต่คุณมีอารมณ์สดใสแจ่มใสร่าเริงนะคะ เห็นแต่คุณอยู่ในแนวกระตือรือร้นจะทำสิ่งต่างๆ เห็นแต่คุณอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ท่ามกลางเพื่อนฝูงที่มีแต่ความสนุกสนานเฮฮา แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความโดดเด่นมากๆ ชัดเจนในตัวเอง คู่แข่งเขาจะเห็นคุณเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะคุณไม่ได้แสดงออกถึงความทุกข์ยากให้ใครเห็น นะ นี่คือสิ่งที่คุณอยู่เหนือคู่แข่งนะคะ คุณที่เลือกไพ่หมายเลข1 ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่หมายเลข4นะคะ ใน topic ที่ว่า อะไรที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งนะคะ มาดูกันนะคะว่ามันมีสิ่งใดในตัวคุณที่คู่แข่งเขาเห็นแล้วมันเขายอมนะคะ เขายอมในตัวคุณ มาดูกันค่ะนะคะ คุณที่เลือกไพ่หมายเลข4สิ่งที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งก็คือ คุณเป็นคนที่มักจะได้รับความยุติธรรมนะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเพลี่ยงพล้ำนะ ก็จะมีคนที่มาเห็นว่าคุณอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรม เขาก็จะมามอบความยุติธรรมให้กับคุณนะสิ่งที่คุณอยู่เหนือคู่แข่งอีกอย่างก็คือ คุณเป็นคนที่สู้ เป็นคนที่สู้คนนะคะ เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่ สามารถที่จะ ใช้เหตุผล หรือใช้อารมณ์ก็ได้นะ ในการที่จะไปฉะกับคนอื่น ดังนั้นคู่แข่งเห็นเนี่ยเขาแหยงนะคะ เขาแหยงคุณเหมือนกันนะ แต่ในบางอารมณ์เนี่ยคุณก็เป็นคนที่มีอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีมากๆ ไม่ได้ ดุดันอะไรเลยนะคะ มันจะมีเฉพาะบางอารมณ์เท่านั้นที่ถ้าคุณถึงขีด ถึงจุดของคุณแล้วก็ แตกหักได้แตกหักเลยนะคะ บางท่านบางคน อาจจะมีเรื่องที่ มีความคิดเห็นที่ไม่ได้เหมือนกับคนอื่นนะ ดังนั้นอาจจะมีการปะทะคารมกัน นะคะ ในเรื่องของความคิดเห็น ซึ่งสิ่งนี้มันหมายความว่าคุณมีความเป็น ตัวของตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่มีจุดยืน ในชีวิตจุดยืนในสิ่งที่ทำเนี่ย สูงมากๆ นั่นคือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะ นี่คือความ ที่คุณได้เปรียบคู่แข่ง นะ เมื่อคุณมั่นใจในตัวเองแล้ว ถ้าคุณมีการแข่งขันอะไรก็ตามคุณจะต้องคิดว่าคุณต้องชนะแน่ๆ เมื่อใจมานะคะ เมื่อใจมาใจเต็มใจฟู มันจะชนะหรือไม่ชนะไม่รู้นะคะ แต่ก่อนแข่ง คิดว่าตัวเองชนะ บางทีเหมือนสะกดจิตตัวเองอะนะคะ มันก็จะทำให้ ชนะได้นะคะ ทำให้ถึงเส้นชัยได้ นะคะ ทำให้มัน เจริญงอกงามไปข้างหน้าต่อได้ นะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำ มันอาจจะเป็นอะไรที่ เพิ่งจะเริ่มต้นทำก็ได้นะคะ ที่จะไปแข่งไปอะไรเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่คุณจับมานานแล้วล่ะ นะ เป็นคนที่ อาจจะจับแล้วก็จบโปรเจกต์นี้ก็ไปเริ่มโปรเจกต์ใหม่ เป็นอย่างนี้เรื่อยไปนะคะ ไม่ได้หยุดหย่อนเลย นะ อาจจะต้องมีการเดินทางนะ ในการไปแข่ง นะ หรือว่าการเดินทางเนี่ยมันใช้เวลา ยาวไกลยาวนาน การเดินทางในเส้นทางการแข่งขันของคุณเนี่ย เป็นมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ คุณเองคุณอาจจะเป็นคนที่ห่างจากครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ คุณจะมี คนที่ ให้คำปรึกษาคุณนะ เป็นผู้ใหญ่ใจดี นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งได้เช่นเดียวกัน เขาจะมา ถ่ายทอดบอกกล่าวสิ่งที่คุณ ไม่รู้ สิ่งที่คุณเพิ่งจะเริ่มต้นทำ สิ่งที่คุณคิดไม่ออกนะ สิ่งที่คุณจะต้องนิ่งงึงงันไปเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ตัดสินใจไม่ได้ เมื่อคุณได้ มาขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ใจดีคนนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นใครก็ตามเนี่ยแต่คนคนนี้ เขาจะ ให้ความกระจ่างกับคุณได้นะเขาจะหาทางออกให้คุณได้ นี่คือสิ่งที่คุณอยู่เหนือคู่แข่งอีกอย่างหนึ่งคือคุณมี ที่ปรึกษาที่ดี นั่นเองนะคะ มีคนคอยสนับสนุนนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ สนุกสนานเฮฮามีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย นะเป็นคนที่ มีอารมณ์ดี บางทีก็ เสียอย่างเดียวนะที่อารมณ์ร้อนชอบไปไฟกับคนอื่นนะในบางทีบางครั้งบางท่านบางคนนะคะ แต่ส่วนมากแล้ว คุณ จะ ได้รับความยุติธรรมไม่ว่าคุณไปไฟกับใครถ้าคุณเสียเปรียบ มันจะไม่เป็นแบบนั้นนะ คุณจะได้รับความยุติธรรมจากการตัดสินนะคะของผู้ใหญ่หรือจากสถานการณ์จากเหตุการณ์ใดๆก็ตาม นะนี่คือสิ่งที่คุณ อยู่เหนือคู่แข่งนะคะ สิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณ สามารถเอาชนะคู่แข่งได้นะคะคุณที่เลือกไพ่ หมายเลข4ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ